เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ฉันไม่ตายแล้วก็ได้นะคอยดูเถอะเอ๊ะแต่พูดแบบนี้อาจจะดีอ่ะเนี่ยด่านนี้ไม่เคยผ่านสักรอบที <laughs> เดี๋ยว โอเครอบนี้ขอถอนคำพูดฉันฉันไม่น่าผ่านละ
<laughs> ฉันว่าแล้วว่าต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืมโอ้โหเพื่อนไม่แน่นะอาจจะฟุกก็ได้ทุกคนลองเล่นไปก่อนนะโอ้โหไปตรงไหนเนี่ยนี่ก็คือข้อเสียของการปรับภาพสวยนะครับทุกคน <laughs> เออภาพสวยแล้วมันตาลายแค่แสงอะไรมันวิบวับวิบวับวิบวับดาบมันจะมืดไงพอมันภาพมันสวยอะเออ
บอกแล้วว่าใช้คอมพิวเตอร์กาก
โอ้โหไม่ได้กะขาดถ้าเกิดว่าเห็นเพื่อนค้างเนี่ยแล้วไปทำเพื่อนไม่ทันเนี่ยก็จบกันพอดี
เออเพื่อนรอด้วยช้าๆหน่อย โอ้ยเท้าระบบหมดแล้วตามมาตามมาเดี๋ยวก็ไม่ทันเราระวังกำลังจะขึ้นมาแล้วอ่ะ
โอเคไปโดดลงน้ำใช่ไหมครับทุกคนไปลงเลยอ่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเขียวแล้วกูจะไปทันไหมกูจะไปทันไหมอ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วใครจะไปทันน่ะ
อ๋อเราลืมเอาแท้ง